นี่เป็น มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า ของพระพุทธเจ้า กุฏิพระเจ้าตรงนี้ เออ กราบกุฏิพระเจ้าก่อน ความ ยิ่งใหญ่ สวยงาม พุทธคามป่ามหาวัน สถานที่จำพรรษาที่ห้าของพระเจ้า มีสถูปเจดีย์ เยอะ ที่ ความ ยิ่งใหญ่เจริญมี เสาสิงห์ ที่สมบูรณ์ ที่ ป่ามหาวัน ความ กว้างใหญ่ไพศาลที่ มี เสาสิงห์ หันหน้าไปทางกุสินารา เสาต้นนี้ก็เป็นเสาต้นที่ มีความสมบูรณ์ สมบูรณ์แต่ก็ไม่ได้ จารึกอักษรไว้ มีความ สมบูรณ์แล้วก็ เป็นสิงห์ตัวเดียว ที่ ป่ามหาวัน จำพรรษาที่ห้า ที่บวชภิกษุณี ครั้งแรก
สวัสดีครับอาจารย์
เอาทางนี้ทางนี้ เสาใหญ่ ธาตุของพระพุทธเจ้า